วิธีการแก้ไขคลิป Facebook ของท่านขึ้นเครื่องหมายไม่สร้างรายได้นะครับ หรือมีการร้องเรียนนะครับ ถึงหลักเกณฑ์ในชุมชนนะครับ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ วิธีการยื่นอุทธรณ์และแก้ไขการโต้แย้งกับ Facebook นะครับ จะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำท่านผู้ชมถึงวิธีการยื่นอุทธรณ์กับการสร้างรายได้ในวิดีโอของ Facebook นะครับ ว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงวันที่ 18 ตุลาคม 63 นะครับ Facebook ได้มีการนะครับ เพิ่มหลักเกณฑ์ชุมชนในการสร้างรายได้ของวิดีโอนะครับ จึงทำให้วิดีโอส่วนใหญ่ของผมนะครับ ที่เฟซของ Mainy Channel นะครับ fanpage เกิดการขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะครับ คือเราต้องโต้แย้งไปว่าคลิปของเรานั้นไม่มีความรุนแรงนะครับ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่แบบไม่สมควรอยู่เป็นวิดีโอนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาทำการยื่นอุทธรณ์นะครับ โดยขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมต้องไปที่เพจของท่านนะครับ ไปที่ Facebook เพจของท่าน แล้วก็เข้าไปที่ Facebook Studio นะครับท่านผู้ชม เมื่อเข้าไปที่ Facebook Studio นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเจอวิดีโอของท่านแล้วด้านขวานี่นะฮะก็จะมีรายละเอียดนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมคลิกที่ปุ่มสีเหลืองที่เป็นรูปตัวเหรียญนะครับ แบบนี้ปุ๊บมันจะเข้าไป เบื้องต้นนะครับ ให้ไปก๊อปลิงก์ก่อน คัดลอกลิงก์ก่อนนะฮะคัดลอกลิงก์ของโพสต์นี้นะครับโอเค จากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะท่านผู้ชมโอเค แล้วก็ capture หน้าจอนี้ไว้นะครับ capture หน้าจอนี้ไว้โอเค จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีการสร้างรายได้ของวิดีโอนะครับ ตอนนี้ก็คือมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับ แจ้งเตือนว่าวิดีโอมีสิทธิ์สร้างรายได้ที่จำกัดนะครับ ให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมกดตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอที่แบบ อาจจะมีความผิดพลาดของระบบคัดกรองวิดีโอได้นะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรวจสอบเนื้อหาและการอุทธรณ์ครับ คลิกเลยครับผม จากนั้นก็รอนะฮะ ไปอีกหน้าหนึ่งเลื่อนลงมานะฮะ จะเจอลิงก์เล็กๆตรงนี้นะครับ ว่าอุทธรณ์นะฮะ อุทธรณ์แล้วก็มีคำว่ายื่นอุทธรณ์ตรงนี้นะครับ กดจิ้มไปเลยครับ นี่นะครับผม โอเค ก็จะขึ้นหน้าอุทธรณ์นโยบายการสร้างรายได้ของ partner นะฮะ ให้คลิกที่เนื้อหานะฮะ นี่นะครับ คลิกที่เนื้อหา แล้วก็กดวางลิงก์นะฮะ วาง แล้วก็เลือกไฟล์ภาพหน้าจอนะฮะ ที่เรา capture ไว้เมื่อกี้นะครับผมเลือกใส่เข้าไปเลย หรือจะเอาภาพหน้าปกก็ได้นะครับที่เอาใส่เข้าไปจากนั้นก็กดส่งครับท่านผู้ชม แล้วก็รอสักครู่ครับ โอเค คือมีข้อความแจ้งเตือนว่าขอบคุณที่ติดต่อ Facebook คุณควรได้รับอีเมลตอบกลับเร็วๆนี้นะครับก็กดตกลงครับ โอเคแล้วมันก็จะวิ่งมาที่หน้ากล่องข้อความ การสนับสนุนนะครับท่านผู้ชม โอเคมันก็จะบอกว่าเราจะตอบกลับในไม่ช้านะครับท่านผู้ชม อีเมลเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมไปดูไปที่อีเมลก่อน นี่ครับ การอุทธรณ์นโยบายการสร้างรายได้ของแอปคลิกเข้าไปเปิดเข้าไปดูนะฮะ ปรากฏว่าขอขอบคุณที่เราติดต่อเราเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณติดต่อขอความช่วยเหลือจากเราและเราจะตอบกลับในไม่ช้านะครับก็ใช้เวลาประมาณนะครับ24 ชั่วโมงนะครับถึง7 วันเลยทีเดียวนะครับในการแก้ไขนะครับผม ก็ถ้าหากมี การแก้ไขสมบูรณ์นะครับก็จะมีข้อความทางอีเมลแจ้งมาว่า ขอขอบคุณนะครับเราได้ตัดสินแล้วว่า มีสิทธิ์สำหรับการสร้างรายได้แบบนี้นะครับกรณีที่วิดีโอของเราไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าละเมิดเนื้อหาที่ จะขึ้นบนชุมชนของ fanpage Facebook นะครับท่านผู้ชมจากนั้นนะครับหากมีการสร้างรายได้แบบนี้นะครับเพจของท่านนะครับก็จะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าไงเนาะเขาเรียกว่า ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวตรงนี้ฮะ สักครู่นะครับ อย่างผมก็จะมีวิดีโอตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสีเขียว นี่นะครับเคยยื่นเรื่องไปเกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ก็เขาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวให้จากสีเหลืองนะครับแต่ที่วิดีโอตัวอื่นเนี่ยมันก็ต้องรอการ ตรวจสอบรอนานเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับการยื่นอุทธรณ์วิดีโอที่สร้างรายได้นะครับซึ่งตรงนี้มีปัญหามากๆครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีวิธีการต่างๆมีมอบให้ท่านผู้ชมทั่วทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ